ฮะ ไปไหน
อ้าวอ้าว
ไปไหน
อ้าว
ไหนเอาอะไร
นี่หาของเล่นใช่ไหม เข้าปาก กินอะไรไม่ได้ครับ ก็หาของเล่นดู เอะอะเข้าปาก นั่น เอะอะเข้าปากเข้าปากทุกอย่าง อ้าวเจ้าเมือง มานี่ลูกมานี่เอออ้าวอะไรผู้หญิงกันนั่นน่ะ นี่มันเป็นผู้หญิงกัน อ๋อ
ปกติเห็นของมันจะบริเวณใส่เลย
มานี่มานี่ มานี่ลูกมานี่
ไอ้ลูกนี่ ดูสิ ไปนู่นไปนู่น อ่ะเอามองเขามองเก้า
เจ้าเมืองมานี่ดิมานี่ดิ มานี่มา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  อ่าอ่าอ่า อ่า